ช่วงสาระน่ารู้ของเจ้าปลาอัลลิเกเตอร์หรือเจ้าปลาจระเข้ เป็นปลากินเนื้อน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มปลากรา มีลักษณะเด่นคือปากยาวคล้ายกับจระเข้ รูปร่างกลมยาว ตากลมสีดำบริเวณตัวจรดหางคล้ายกับปลา มีครีบเล็กใต้ท้อง เป็นปลาที่กระจายพันธุ์อยู่ในแหล่งน้ำจืดเช่น แม่น้ำ ทะเลสาบ ของอเมริกาตอนใต้เช่น รัฐฟลอริดา อัลลิเกเตอร์ที่ภายในมีฟันที่แหลมคมสองแถวประมาณ 500 ซี่ ปลาอัลลิเกเตอร์กำเนิดมานานกว่า 100 ล้านปีแล้ว เกิดอยู่ยุคเดียวกับไดโนเสาร์ ปลาอัลลิเกเตอร์มีความยาวได้ถึง 6-7 ฟุต น้ำหนักมากกว่า 100 ปอนด์ นักตกปลาในพื้นถิ่นเคยพบตัวที่ยาวถึง 14 ฟุตในปีค.ศ. 1987 และปีค.ศ. 1910 ที่รัฐมิสซิสซิปปีมีผู้จับตัวที่มีความยาวถึง 10 ฟุต จึงจัดเป็นปลาน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและเป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับปลาอัลลิเกเตอร์ ถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ